โอเค ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมีคนอยู่ไหม เออ อ่ะเรามาลุ้นดูฮะเราจะมาลุ้นดูว่า กี่คิว นะครับ เราจะมาลุ้นดูครับว่ากี่คิว What the fuck มากฮะ จะบอกว่า คืออย่างอื่นไม่หลุดเลยเว้ยเหมือนกับว่าเน็ตของผมอยู่ดีมันรีเองนะเน็ตของผมอยู่ดีมันรีเองแล้วก็เฮ้ย อะไรวะ ทำไมจอดำ ผมยังไม่เข้าเกมมันหลุดนะครับ บายไปแล้วนะคะยัง <laughs> ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ beta อยู่ครับรอเข้าไทย โอเคสำหรับขอบคุณสำหรับ Subscribe นะครับผม เราจะมาดูกันฮะว่า เฮ้ย what the fuck is this shit ถ้าเกิดผมเข้าได้เลยเนี่ยนั่นจะเป็นอะไรที่โคตรโกงนะฮะ ไม่สนว่ากูเข้าเกม 2,007 โอเคครับ ตอนนี้เป็นคิวที่ 2,700 2,000 นะ 2,721 นะครับ 2,719 นะฮะ ทำไมเน็ตมารีตอนนี้วะ โอ้ย นะครับ โอ้ โอเค งั้นผมคงต้องจบ stream แต่เพียงเท่านี้นะครับ ครบเวลา3 ชั่วโมงพอดีนะฮะ โอ้ยเวรกรรม เวรกรรมเวรกรรมนะโอ้โหมายิ้มแก้มปริเชียวเธอ ต้อนรับเข้าไต้หวันครับ <laughs> โอเคนะก็เดี๋ยวขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู โอ้ยแม่งเอ้ยเน็ตมารีในตอนนี้ โอ้ นะ ก็เดี๋ยวดึกๆอาจจะมาไลฟ์อีกทีนึงนะฮะ ผมจะไปทดสอบการ ลง mod นูตทดสอบการลง mod เสียงญี่ปุ่น นะฮะโอเคส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเจอกันตอนมืดๆนะครับนะฮะส่วนวันนี้เอาลาไปก่อนนะครับเซ็ง What the fuck เน็ตรีเฉยโอ้เจ๋ง บ๊ายบายครับขอบคุณครับ